คือ มันจะไม่ยิงเองนั่นเองนะฮะ ตัวช่วยการเปิดบอลนี้ผมแนะนำว่าเปิดไว้ครับผม มันจะเห็นแถบพลังเมื่อเปิดบอลโดยอัตโนมัติครับผมสำหรับนักเตะนี้ก็แนะนำว่าเปิดไว้ครับ โหมดสำหรับนักเตะอัตโนมัติและใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม Gapscan ที่เคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โหวันนี้มีน้องๆเขาขอมาอีกแล้วนะครับผมว่าการตั้งค่าของพี่เนี่ยตั้งแบบไหนใน patch ปัจจุบันนะผมที่มีการอัปเดต Retro Star มาจริงๆวันนี้ก็จะมาเปิดให้ดูว่าตั้งค่าแบบไหนนะจริงๆนะเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยตั้งค่ามันก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ของ อ่า patch ที่เขาได้ ปรับเปลี่ยนไปนะทุกคนนะเมื่อก่อนมีเปิดหมุงใช่ไหมเราก็ต้องตั้งค่าอีกแบบนึงอะไรเงี้ยตัดเปิดหมุงออกไปก็ต้องมาตั้งค่าอีกแบบนึงเพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัยนั่นเองประมาณนี้นะทุกคนนะโอเคครับผมเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าของผมเนี่ยตั้งอันไหนอันนี้คือเป็นส่วนตัวผมนะทุกคนนะคนอื่นตั้งแบบไหนไม่รู้อันนี้ผมต้องแจ้งก่อนว่ามันเป็นความถนัดของแต่ละคนด้วยนะตัวบุคคลเขาเล่นแบบไหนตัวอ่านักแข่งเขาเล่นแบบไหนก็ตั้งไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมนะโอเคนะแต่นี่เป็นส่วนตัวผมนะผมนะที่ผมตั้งแล้วผมก็จะมาแนะนำแล้วกันนะเป็นการแนะนำทุกคนแล้วกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมอย่างแรกเนี่ยเราเข้าไปที่การตั้งค่านะเราจะเห็นอย่างแรกเลยก็คือบอกว่าผูกบัญชีนะฮะ ตรงนี้เนี่ยคือผมแนะนำเลยว่าเราก็ต้องควรที่จะมาผูกบัญชีเพื่อป้องกันบัญชีแบบถูกแฮ็กหรือว่าเราลืมบัญชีอะไรเงี้ยเวลาย้ายเครื่องโทรศัพท์ใหม่อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะในส่วนของการผูกบัญชีนะคือผมเนี่ยผูกไปทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Game Center หรือว่าจะเป็นบัญชี อี เอ ผมก็ล็อกอินไปหมดเลยทั้งสามอย่างนะครับบัญชี เอ เนี่ยผมก็ได้สอนไปแล้วว่าสมัครยังไงก็ไปดูที่คลิปผมได้นะทุกคนนะได้สอนทำไปแล้วว่าบัญชี A เราผูกยังไงก็ผูกไม่ยากผมนะ Facebook หรือว่า Game Center เราก็ผูกเสร็จสับให้เรียบร้อยนะทุกคนนะเพื่อป้องกันการโดนแฮ็กก็แหละที่ผมบอกไปนะฮะ ตรงนี้นะ จัดการบัญชีอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากนะฮะแล้วก็ กราฟิกเนี่ยผมก็จะปรับเป็น Ultra เอากราฟิกก่อนนะเดี๋ยว Head to Head หรือว่าเป็น gameplay เดี๋ยวไว้ทีหลังนะฮะ เอาในส่วนของกราฟิกเนี่ยผมตั้งเป็น Ultra เลยนะตรงนี้นะการแสดงผลนะฮะความละเอียดเอาเป็นสูง frame rate สูงนะครับผม post effect ก็ผมเอาเป็นต่ำนะตรงนี้นะผู้ชมสูงแล้วก็เอฟเฟกต์ ยู ไอ เนี่ยเอาเป็นสูงเพื่อให้อ่ามันได้ยินเสียงหรือว่าแบบภาพอะไรคมชัดนะเพื่อให้อรรถรสต่อการเล่นเนี่ยมันออกมาดีนั่นเองนะครับผมผมจัดประมาณนี้เลยนะจัดเต็มเลยของผมอะเพราะว่าผมใช้เป็น iPhone นะก็แล้วแต่ว่าใช้แต่ละโทรศัพท์แต่รุ่นมันก็ปรับได้อาจจะไม่เหมือนกันอยู่ที่ความแรงของ ซี พี ยู เครื่องด้วยแรมอะไรประมาณนี้มีหลายปัจจัยนะทุกคนนะโอเคครับ นี่นะ กดกลับไปหรือว่าเราจะกดแนะนำก็ได้นะ เสียงตรงนี้เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะทุกคนนะ ก็คือแบบเอฟเฟกต์เสียงอะไรอย่างนี้เสียงคำบรรยายอะไรเงี้ย เราจะเอาเป็นเสียงต่ำลดลงต่ำหรือว่าจะเอาแบบดังสุดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ แต่ว่าเพลงเมนูเนี่ยก็คือผมปรับเป็นต่ำไว้เพราะว่าผมใช้ในการสตรีมด้วยก็เลยต้องปิดเสียงเมนูเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์นะฮะ แต่ว่าผู้บรรยายผู้ประกาศอะไรเงี้ยคือผมดึงขึ้นสุดหมดเลยนะเออประมาณนี้ฮะ ตรงนี้ในส่วนของเสียงพากย์และเอฟเฟกต์อ่ะตรงนี้จะมันเปลี่ยนได้นะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นอ่าเป็นภาษาอะไรก็ได้ภาษาจีน ภาษาดัตช์ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีอะไรเงี้ยก็ตั้งได้หมดนะ แล้วแต่ว่าใครอยากได้ภาษาไหนเวลาเสียงพากย์มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราตั้งนะทุกคนนะ ประมาณนี้ฮะน่าจะรู้อย่างนะภาษาในเมนูตรงนี้ก็เลือกได้ครับ ผมเลือกภาษาไทยเหมือนเดิมนะ ว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมฝ่ายบริการลูกค้าหรือว่ากฎหมายอะไรนี้ไม่เกี่ยวการลบบัญชีนี่ไม่เกี่ยวนะผมนะเครดิตก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะหน่วยวัดอะไรนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับผมนะ โอเคน่าจะหลักๆก็ประมาณนี้แหละมีในส่วนของ gameplay กราฟิกเสียงแล้วก็ภาษาที่เราต้องมาตั้งนะครับผมแล้วเราก็ผูกบัญชีแค่นี้แหละ ต่อไปในส่วนของ gameplay เนี่ยอาจจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับผมนะไปฮะ ขนาดจอยสติ๊กเสมือนเนี่ยผมกดเปิดไว้นะทุกคนนะก็คือมันจะมีจอยเป็นกลมๆด้านซ้ายใช่ไหมเออที่ที่เวลาเราเล่นอะไรอย่างนี้นะแล้วก็จอยสติ๊กเสมือนแบบลอยอันนี้ผมผมปิดไว้เพราะว่าผมไม่อยากให้มันแบบว่าเลื่อนไปเลื่อนมาบนหน้าจอไงถ้าเกิดเราปิดไว้เนี่ยมันก็จะกดล็อกคงที่ไว้ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนั่นเองนะครับขนาดปุ่มผมเอาไปใหญ่เลยนะก็คือแบบปุ่มกดต่างๆก็ใหญ่นะฮะ ระยะห่างปุ่มขนาดกว้างผมใช้ระยะปกติครับ ไม่ได้แบบเอาแบบใหญ่ขนาดไหนนะการควบคุมเกมตรงนี้เนี่ยผมใช้เป็นจอยสติ๊กเสมือนทางซ้ายและปุ่มท่า skill ทางขวามันสามารถกดสลับกันได้นะก็คือผมเอาแบบ แบบเลื่อนวิ่งอะไรเงี้ยก็คืออยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ปุ่มยิงปุ่มส่งอะไรเงี้ยผมเอาไปด้านขวาเพราะว่าผมถนัดแบบนี้นะผมถนัดขวาด้วยนะ ใช้ท่าทางนิ้วเท่านั้นเปิดใช้ปุ่มยิงกับส่งเพิ่มเติมจากการควบคุมท่ายิงอันนี้ผมผมปิดไว้นะผมนะเออเพราะว่าถ้าเกิด กดเปิดอ่ะมันจะ ปิดการใช้ปุ่มยิงและส่งนะครับผมนะก็แบบเวลาส่งทะลุช่องอะไรเหมือนมันจะกดไม่ได้นะอันนี้ผมกดปิดไว้ดีกว่านะให้มันสามารถกดได้นั่นเองนะครับผมนะ เป็นทิศทางเกมการบุกเมื่อจบครึ่งแรกอันนี้ผมแนะนำว่าเปิดไว้เวลาที่เราเล่นมันจะสลับฝั่งกันนะฮะเออประมาณนี้ แสดงการโต้ตอบทางภาพก็เปิดไว้นะครับผมนะเรดาร์ก็เปิดไว้เพราะว่า เวลาเรามองเวลาเราส่งอะไรเงี้ยมันจะเห็น ว่ามันแบบลูกบอลอยู่ไหนอะไรอย่างนี้นะอันนี้ผมแนะนำว่าเปิดไว้จะค่อนข้างดีกว่านะเรดาร์นะ การซูมลูกยิง power shot อันนี้ผมปิดไว้นะถ้าเกิดว่าใครกดเปิดเนี่ยเหมือนมันจะแบบซูมเข้าไปใกล้ๆว่าเวลาแบบยิง power shot อะไรอย่างเงี้ยนะแบบมันก็ยิงแบบมันก็จะกดซูมเข้าไปอย่างเงี้ยผมปิดไว้ดีกว่านะฮะไม่ค่อยถนัดเคยเปิดละ เอออันนี้มีเคล็ดลับการควบคุมด้วยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองแบบไปดูอะไรอย่างงี้นะ การส่งลูกขั้นสูงอันนี้แนะนำว่าให้เปิดไว้นะทุกคนนะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างดีกว่าเหมือนแบบมี เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยนะที่ผมที่ผมสังเกตที่ผมเคยลองดูนะ ส่งลูกโดยแตะสองครั้งประเภทการส่งตัดสินใจโดย เอ ไอ ก็คือถ้าเกิดว่าเรากด เปิดไว้ตรงเนี้ย แตะส่งบอลเลียดพื้น แตะสองครั้งเพื่อส่งลูกโด่งก็คือแบบเราเราเรากดแตะสองครั้งมันจะกลายเป็นลูกโด่งนะ แต่ว่าผมกดปิดไว้แล้วผมไม่ค่อยถนัดนะ ไม่ว่าจะกดกี่ครั้งก็เป็นลูกเลียดนะฮะ ในความรู้สึกผมนะ อืม จะตัดสินใจโดย เอ ไอ นะฮะ แต่ว่าปกติผมกดมันก็จะเป็นลูกเลียดตลอดเลยนะ อืม ความเร็วการเพิ่มพลังปุ่มยิงและยิงทั้งหมดเพิ่มเวลาตามปกติ อันนี้ผมกดปิดไว้นะครับผม ถ้าเกิดว่ากดเปิดไว้เนี่ยเหมือนมันจะกดนิดนึงมันจะค่อนข้างที่จะยิงแบบแรงขึ้นประมาณนี้นะ เออ แล้วก็ตรงนี้เล่นอัตโนมัติเนี่ยผมแนะนำเลยนะ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะ ใครที่เล่นโหมด Head to Head เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องปิดไว้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้เนี่ย เอ ไอ มันจะขยับเองแล้วบางทีจอยเราหลุดอะไรเงี้ยมันจะขยับมันจะเล่นเองมันแบบบางทีมันยิงเองอะไรอย่างงี้นะ โดยที่เราไม่ได้แบบยิงอะไรเงี้ย เออ แนะนำว่าปิดไว้ครับ ส่งและยิงอัตโนมัติผู้เล่นเลี้ยงลูกบอลไปโดยที่ผู้ใช้ไม่ต้องป้อนอินพุต ผมแนะนำว่ากดปิดไว้ครับผมนะ ก็คือมันจะไม่ยิงเองนั่นเองนะฮะ ตัวช่วยการเปิดบอลนี้ผมแนะนำว่าเปิดไว้ครับผม มันจะเห็นแถบพลังเมื่อเปิดบอลโดยอัตโนมัติครับผม สำหรับนักเตะนี้ก็แนะนำว่าเปิดไว้ครับ โหมดสลับนักเตะอัตโนมัติ การสลับอัตโนมัติจะเกิดขึ้นเฉพาะในส่วนของการอ่าลูกโด่งเปิดบอลและลูกกระชอก อันนี้ผมแนะนำว่ากดปิดไว้นะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้อะเหมือนมันเราต้องสลับเองประมาณนี้มั้ง แต่ว่าถ้าเกิดเราปิดไว้เนี่ยมันจะสลับเองแค่ตอนที่อ่ามันเป็นการเตะลูกเปิดมุม หรือว่าเป็นลูกที่แบบว่าที่กระชอกเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วมันจะสลับนักเตะให้เอง อันนี้ผมผมบอกว่าค่อนข้างดี ถ้าเปิดไว้เหมือนเราจะต้องกดสลับเองประมาณนี้นะฮะ เออผมว่าค่อนข้างที่จะยากนิดนึง การเลี้ยงบอลเผชิญหน้าตามสถานการณ์ อันนี้ นักเตะของคุณจะไม่เปลี่ยนสไตล์การเลี้ยงบอล อันนี้ผมแนะนำว่าให้กดปิดไว้นั่นเองนะครับผมนะ ถ้าเกิดเรากดเปิดอ่ะ มันจะบอกว่านักเตะของคุณจะหันหน้าหาฝ่ายตรงข้าม โดยเลี้ยงบอลไปไว้ใกล้ตัวขณะเข้าใกล้อีกฝ่าย แนะนำว่าปิดไว้ดีกว่านะครับผม การเลี้ยงบอลไปตามสถานการณ์จะจะไม่เปลี่ยนสไตล์การเลี้ยงบอล เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแนะนำว่ากดปิดไว้นะตรงนี้นะ โอเคนะจะประมาณนี้เดี๋ยวทุกคนนะลองไปตั้งค่าตามผมดูได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดแบบไหนแล้วเราใช้แบบไหนเป็นประจำนั่นเองนะครับผมไม่มีตายตัวนะ ลองปรับใช้กับทุกคนดูนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับผมนะการตั้งค่าผมก็ประมาณนี้แล้วกัน ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันครับ